สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ยายนวลสิพาไปเบิ่งเต่าอยู่ใต้ท้องรถเนาะค่ะคุณยายแล้วมาเอิ้น
บอกมันออกมา
ยายนวลมาไปเบิ่งเต่านำกันว่าซั่นว่ามันไปอยู่ใต้ท้องรถว่าซั่น
โอ้ยที่แรกไอ้อยู่อยู่อยู่ข้างหัวเขาจะเข้าไปอยู่
พี่น้อง
เดี๋ยว
อยู่ข้างหัว
เอามันจะจะออกมาให้เราเห็นหน่อย
เข้าไปเลย อันไทย
เบิ่งในหามึงมันตัวนี้
ป๊าดพี่น้องป๊าดเต่ามาแต่ไสบัดนี้เต่ามาอยู่ใต้ท้องรถพี่น้องตัวบักใหญ่แม่นคักๆทะเบียนรถคักๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้ำมาได้ น้ำ
พี่น้องเต่าอยู่ใต้ท้องรถป๊าดมาตัวใหญ่คักแต่พี่น้อง
มัน เห็นหน้ามันไหม
อยากเห็นหน้าเนาะ
นี่เราตัวมัน
คุณยายสิเฮ็ดจังไดล่ะคุณยายป๊าดคันมันรถเพิ่นมาถอยรถออกนี่เพิ่นบ่เห็นนี่สิเหยียบเจ้าเด้เจ้าพญาเต่าสิมาให้โชคให้ลาภบ่น้อเนาะจ้าเนาะพี่น้องอยู่ในวัดเด้ค่ะนี่บ่รู้ว่าเพิ่นมาจากไสเนาะค่ะตัวใหญ่ขนาดนี้น่ะสิอยู่นำหนองห้วยหนองคลองบึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้คือแปลกแท้พญาเต่าอายุเพิ่นคือสิบ่น้อยเด้ค่ะพี่น้องเบิ่งดูอยู่ใต้ท้องรถสถานที่เพิ่นมาจอดเพิ่นมาจอดรถฝากไว้ในวัดเนาะค่ะเนาะตัวใหญ่คักตัวใหญ่คักคุณยายแล้วว่าสิเอาไม้มามาเคลียร์เพิ่นออกมาจักหน่อยเนาะพอให้เห็น
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพญา
ตัวเต็มๆชัดๆขอโทษขออภัยเด้อพญาเต่าไอ้สิมาให้โชคบ่เนาะ
เอาเอ้ย อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
นะคุณยาย
โอ้ยนอสมาตะใสนอ
มาคุณยายเอาเพิ่นออกมาเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยอย่าถือสมศึกษาเด้อ
ป๊า ด พี่น้องเบิ่งเด้อบ่เป็นตัวน้อยเด้อละเบิ่งตัวใหญ่ใหญ่ป๊าดมาแต่ไสมาแต่ไส
เดี๋ยวเดี๋ยวจังเขาเดี๋ยวจังเขา
บ้าน
พี่นวลข้างหน้านวล
ในหมู่ ในหมู่บ้านเฮาบ่บ่มีเด้เนาะบ่มีเต่าเด้เนาะ
เว้ยมาตาใสนะสูเมื่อคืนมันฝนแห้งเนาะ
ตาย นั่นเพิ่นพร้อมสิหันหน้ามาเพิ่นพร้อมสิหันหน้ามาแล้วพี่น้องพญาเต่าจะมาให้โชคเพิ่นพญาเต่าเพิ่นสิมาให้โชคพี่
เอา คนไว้
พญาเต่า
อุ้มออกมากลางทางมานี่มานี่มาดู
มากลางทางสิโอ้ย บ่ได้เอาไปคาไปแกงดอกเด้
เอ
อ
อให้โชคให้หมานเด้อ
คุณยายเพิ่นเพิ่นสิอุ้มเต่าไป
เฮ้ยเจ้าก็กล้าบาย
ฮะ
ไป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 คุณยายทางไหนไปทางไหน
เออเออให้คุณยายจับ
บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ให้เป็นหยัง
คุณยายจ้า จ้าจ้าจ้ามาคุณยายเอาออกมา
เออ ไปย่างออกไปหุ่น
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยายนวลสิพามาเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะแต่ว่าชมเต่าไปก่อนเนาะค่ะเนาะเต่าอยู่ในวัดจักว่ามาแต่ไสเขาไปอยู่ในท้องรถคันนั้นเนาะ
มาแต่ไส มาแต่ไสก็บอกแต่เป็นหยัง
เนาะค่ะ
หน้าเตาเอ้ยจะมาใส่เนาะ
ให้เบิ่งกันนะ ป๊าดมีเลขบ่คุณยายมีเลขบ่
เบิ้ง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 เถอะแม่
เบิ่งหนูคุณยาย เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งซอยกันเบิ่งซอยกัน
ให้โชคแน่เด้อให้โชคแน่เด้อ
เพิ่นสิมาให้โชคให้หมานติ
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังเฮาเฮ็ดจังได
อุ้ยอุ้ยมาปวดแท้
มาหายายมาหายายมาพี่
พี่น้องเบิ่งเด้อหาผู้ใดเห็นเป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็บ่แม่นงมงายดอกเนาะแต่ว่าก็เออหาเพิ่นมาให้โชคให้ให้ลาภเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าทะเบียนรถ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถอีกทีหนึ่ง
เต่า
เออ
ค่ะเนาะ
มันสิ เออ
จ้ะ
เออเออเอานะเอานะ
โอ้ยชมน้อยพญาเต่าจ๋า
เออจังไดก็เออห้าลังเทียอยู่ใต้ท้องเด้อเลข
ปาดเงย เอาท้องออกมาเบิ่งดูคุณยาย
เขียน เออ
คุณยายอันเอาท้องเพิ่นออกขึ้นมาเบิ่งดูฮะมีเลข มันมีหอยเนาะค่ะเนาะ มีหอย
โอ้หอยหอย
มีหอยด้วย
หอยเออหอย
มีเลขไหมคุณยาย
บ่มีตาบ่เห็นหงเบิ่งเอาบ่เห็น
จ้ะ โอ้ย
นี่เด้นี่เด้ไง ไอ้นี่ว่าบ่เป็น
ตัวไหนลูกตัวไหน ออกตัวไหน
เออไอ้ดีไอ้ดีว่าบ่เป็น
ไหนเลขเลข อืม
โอ้ยเอามามาจบมางามใส่ไปไปเอาสิเอาไปใส่ไปไปใส่แล้วไปยับออก
นี่ค่ะนี่ เต่าใหญ่เนาะค่ะเนาะ เลี้ยงไว้ในวัดเด้เนาะค่ะเนาะค่ะ
มันก็สิหนีคือเก่าตัวเนาะ
นี่ก็
พญา
ไปเลยล่ะ
ลงสา
เอาเพิ่นเอาเพิ่นไปปล่อยเนาะจ้ะเนาะ
หาผักไปให้กินเอา เจ้าอยู่บ่
เอาเพิ่นไปปล่อยพี่น้อง
อยู่เป็นสุขบ่
อ๋อ
นี่ละ
ไปไสดอก
เต่า
จำศีลหลาย
สงสัยสิมาให้โชคเนาะยายเนาะ
แม่น
จำศีลหลายปีเติบเลย
หลาน หลานหน่อยกันออนซ่อน ออนซ่อนเต่าเอาเอานอนลงดูคุณยายเอานอนลงดู
เต่าใหญ่
พี่น้องเสียงอาจแซวเนี่ยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน
เห็นที่แรกเป็นฟ้าถังขยะเนี่ย
คนกับมาหุ่มเบิง
ยับออก
ไม่ใช่ไร
เอาคุณยายนอนลงได้ให้เขานอนลงซะป๊าดพี่น้องเพิ่นสิมาให้โชคเด้เดี๋ยวเจนวลสิพาไปเบิง
เออ ยับออกมา
ขึ้นมาทางนี้
ไปเบิงทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ
มาพี่มาทางพี่มันอยากเบิ่งหน้ามัน
ทะเบียนรถที่เต่าหมุนเขาไปอยู่ใต้ท้องรถพี่น้อง
บอกทะเบียนรถ
นั่นเด้เรียก
จ้าจ้า
คนนั้นนะ บอกทะเบียนรถคนนั้นนะ
เขียน
จ้าจ้า เดี๋ยวก่อนจ้าเดี๋ยวก่อน
จะไปเพี้ยนมาและติ
มาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ถ่ายคลิปอยู่คนสวยเดี๋ยวก่อนนะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ รถคันนี้แหละค่ะพี่น้องจอดอยู่ ในวัดเนาะค่ะเพิ่นมาฝากจอดเนาะค่ะ บัดนี้ยายนวลสิพาไปเบิ่ง ทะเบียนรถกับไกลๆเนาะค่ะพี่น้อง ยายนวลก็ได้รับอนุญาต เจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายทำได้ ตามสบายเนาะค่ะทุกท่าน รถคันนี้อาจจะเป็นรถนำโชคก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าพญาเต่า เพิ่น มาหลบ อาจจะมาหลบแดดเนาะค่ะอยู่ใต้ท้องรถ ซึ่งปกติแล้ว ก็บ่ค่อยเห็นค่อยมีกันเนาะค่ะ มาชมไปนำกันค่ะ ชมไปด้วยกันค่ะ เพื่อมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อมีโชคมีลาภ เว้ยหลานน้อย หลานน้อยแล่นมาฉันก็บ่อยากถ่ายเอาเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาออก จ้าจ้า เอาชมใหม่ค่ะ นี่แหละค่ะทะเบียนรถพี่น้อง เอาแคปหน้าจอทิมไว้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาไปจัดเพื่อว่าได้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแสดงว่าเพิ่นสิมาให้โชคได้อพี่น้องฉันว่า ทะเบียนรถกะหนึ่งสอง สามหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะตัดเลนได้ก็คือ หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามสามสองสามหนึ่งหนึ่งสาม สามตัวก็สองสามหนึ่ง เพิ่นคุณยายเพิ่นกำลัง ชมกันอยู่
เจ้าคือกล้า เอาเอ้ย บ่เป็นหยังได้เหรออันนี้บ่เป็นหยัง
สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน โอ
หมามั้น
ย หลานน้อยก็ชมชม นี่แหละค่ะพี่น้อง
บ่เคยเห็น
ยายนวลกะ
บ่บ่เคยเห็นเกิดมาก็เห็นนี่แหละตัวใหญ่
บ่ บ่เคยเห็นคือกันอย่างคุณยาย
เห็นใหญ่เห็นเห็นเห็นตัวน้อยๆเห็นอยู่
เนาะ คุณคุณคุณ
แม่นตัวน้อยมันก็เห็น
ตัวซ้ำนี่
คุณยายคุณยายอายุหลายปานใดแล้วคุณยาย
ฮะ
สิบ
เจ็ดสิบแล้วละว่าละว่าตั้งเกิดมาบ่เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้จักเทื่อ
สาม
จนว่าอายุเราก็จะว่าเจ็ดสิบสามแล้วว่าซั่นพี่น้องฉันก็บ่เคยเห็นคือกัน
เออ เจ็ดสิบ
เห็นแต่ตัวน้อยๆเนาะ
เออตัวน้อยๆพ่อใหญ่เอามาต่างๆนั่นหลายโพด
ตัวใหญ่ขนาดนี้ มาเงิดคักแท้ล่ะคุณยายเพิ่นมาจากไส
ตัวใหญ่อันนี้ก็ได้
เอ้ยบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกเออ
บ่เฮ็ดเป็นหยังบ่เฮ็ดคนง่ายๆเพิ่นนี่
แม่น เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ทะเบียนรถพญาเต่านำโชคเนาะค่ะ ส่วน ยายนวล ก็วิเคราะห์คนเดียวเนาะค่ะว่า เลขสามหนึ่งนี่ก็ตรงกันกับ เลขนายกหญิง คนใหม่ของเฮาเนาะค่ะ อาจเป็นไปได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะทุกคน ท่านใดมักก็ให้จัดเนาะค่ะ คันขัดก็ผ่านไปก่อนเด้อพี่น้องยายนวลก็นำเสนอพ่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ยายนวลขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุข ร่ำรวยถูกหวย สองตัวสามตัวเนาะค่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง สุขหูสุขคนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ยายนวลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ